ต่อจากนี้ไปขอให้ทุกคน นั่งหลับตาตัวตรงแต่ไม่เกร็ง เป็นเวลา ที่เราจะได้ ออกจากเรือน เหมือนจะได้ปวดชั่วคราว วางความเป็น ผู้ครองเรือน ไว้ชั่วคราว แม้จนกระทั่งว่าเราเป็นผู้ชายผู้หญิง เราเป็นใคร ก็ไม่มีความหมายตอนนี้ สมุติทั้งหลายวางไว้ มันก็เบาดีเหมือนกัน นี่เรากำลัง ศึกษา โลกที่เป็นจริง โลกที่เป็นจริงที่เขาเรียกมันไม่จริงหรอก มันเป็นโลกมายา โลกที่เป็นจริงก็สิ่งที่เราสัมผัสได้เป็น ประสบการณ์ตรงในปัจจุบัน นี่ของจริง โลกที่เป็นจริงเราจะรู้ด้วยตาหู จมูก ลิ้นกายใจ สำคัญที่สุดคือใจ ในการภาวนา คือการออกจากสมุติทั้งหลาย มาศึกษา มาค้นคว้า มาทำความคุ้นเคย กับโลกที่เป็นจริง จะพูดอีกในหนึ่งชีวิตจริง ใน โลกเรา ดิ้นรนวุ่นวาย ไม่ใช่เพื่อชีวิต นี่ก็เพื่อสมมุติ เพื่อภาพพจน์ภาพลักษณ์ อยากมีอยากได้อยากได้อยากมีอยากเป็นเหนื่อยเหลือเกินนะพวกเนี้ย นั้นเรากลับมาอยู่กับธรรมชาติ หายใจเข้า หายใจออก มันก็ไม่สลับซับซ้อนเท่าไหร่ ไม่ได้ยุ่งเหยิงเท่าไหร่ กลับมาอยู่กับของจริงมันก็ไม่ยุ่งหรอก ยุ่งกับเพราะไปอยู่กับสิ่งที่ไม่จริง และเราจะสัมผัส โลกที่เป็นจริงชีวิตจริงได้ เงื่อนไขสำคัญ คือความตื่นรู้ ต้องตื่นรู้อยู่ในปัจจุบัน ถ้าขาดการตื่นรู้ ถึงแม้ว่าจะนั่งหลับตาจะเดินกลับไปกลับมา ยังไม่ใช่การภาวนา นั่นสิ่งท้าทาย ก็คือทำอย่างไรเราจึงจะตื่นรู้ จะตื่นจะรู้ อย่างต่อเนื่อง ในปัจจุบัน เพื่อจะเข้าถึงชีวิตจริงเพื่อจะได้รู้จักตัวเอง สติ ความระลึกได้ เบื้องต้นต้องมี เครื่องระลึก ที่ง่ายๆ เครื่องระลึกของสติที่มีอยู่กับเราตลอดเวลาอยู่แล้วก็คือลมหายใจนั่นเอง นั้นเราจึงให้จิตใจทำงาน ให้รู้รู้รู้อยู่กับลมหายใจเข้า มันรู้รู้รู้อยู่กับลมหายใจออก ไม่ใช่ว่าจะดู จะสังเกตจะกำหนด ลมหายใจอย่างเดียว แต่ต้องสังเกตต้องรู้ผู้กำหนดด้วย ผู้กำหนดก็คือสติผู้กำหนดผู้กำหนดก็คือสติปัญญาสัมปชัญญะมันต้องไปด้วยกัน รู้ลม ไม่ลืมลม สติ รู้ผู้กำหนดลม คอยบริหาร ไม่ให้ ดึงจนเกินไปไม่ให้ย่อนจนเกินไป ไม่ลืมเป้าหมาย ไม่ลืมวิธีการ นี่ตัวสัมปชัญญะ อยู่ด้วยกัน นั่นถ้าจิตตื่นอยู่ในปัจจุบัน จำเอาไว้นี่คือความตื่น ตื่นรู้อยู่ในปัจจุบันเป็นอย่างไรไหม ถ้ารู้สึกว่าใช่ จำเอาไว้ ถ้าจิตเริ่มจะ เสื่อมจากการตื่นรู้ กิเลส นิวรณ์กำลังจะครอบงำเราก็จะรู้เลยว่านี่ไม่ใช่แล้ว นี่ไม่ใช่ตัวรู้แล้ว จิตไม่ตื่นแล้ว ผิดทาง ผิดทางแล้ว ตั้งต้นใหม่ ในลมหายใจก็เป็น กรรมฐาน และเป็นเครื่อง กำหนด ของจิตที่ดีหนึ่งเพราะว่าอยู่กับเราตลอดเวลา แต่สองเพราะ เปลี่ยน และไม่ใช่เปลี่ยนโดยบังเอิญ มันเปลี่ยนตามเหตุตามปัจจัย อย่างเช่น เหตุปัจจัย ทางวัตถุก็มีอย่างเช่นเดินขึ้นเขา ลมหายใจก็จะสั้น สิ่งแวดล้อมก็มีผล ความเจ็บไข้ได้ป่วยก็มีผล ต่อลมหายใจ อารมณ์ก็มีผล อารมณ์หยาบ เช่นโกรธแค้น ก็มีผลต่อลมหายใจ ความเมตตากรุณา ความละเอียดอ่อนของจิต ที่ปรากฏ ย่อมส่งผล ต่อลมหายใจ นั้นจะ ตั้ง สติกำหนดลมหายใจ เหมือนในเครื่องบิน มี Automatic Pilot นี่มีนักบินอัตโนมัติ ตลอดถึงเวลา ลงที่สนามบิน ที่เป็นจุดหมายปลายทางว่าทำไม่ได้ เพราะต้องคอยปรับอยู่ตลอดเวลา เพราะลมหายใจมันก็เปลี่ยนตลอดเวลา การกำหนดลมหายใจ ก็ต้องปรับตลอดเวลา ต้องตื่นรู้ นั่งหลับตาเหมือนลืมตา เราแต่ละคนนิสัยจริตนิสัยไม่เหมือนกัน บางคนก็จะชอบฟุ้งซ่าน บางคนก็ชอบง่วง แล้วก็ต้องรู้จุดอ่อนของตัวเอง แต่ละครั้ง ที่เรา นั่งสมาธิ ก็มีเป้าหมาย เฉพาะว่าวันนี้ เราจะต้องไม่ยอมแพ้กิเลสตัวนี้ต้องชนะให้ได้